สวัสดีค่ะสำบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือ เอฟ ซี ใหม่น้ำพรก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องน้อยๆของนําพร ภัทราคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้นะคะน้ำพรมีสาระดีๆที่จะมานำเสนอกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีอีกหนึ่งอาชีพที่ทุกคนอาจจะคาดว่าถึงว่าจะกลายเป็นธุรกิจที่สามารถนำมาเลี้ยงครอบครัวได้ จากการเลี้ยงไปเลยตามเลย แต่น้องคนนี้เขาหยิบจับมาเป็นธุรกิจนะคะ จนสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวเขาได้เดือนละหลายๆหมื่นหรือบางเดือนก็เป็นแสนนะคะ อาชีพนั้นก็คือการเพาะพันธุ์ลูกไก่ชน เพาะพันธุ์ไก่ชนและก็ส่งขายทั่วประเทศนะคะ จะมีรถมารับถึงหน้าฟาร์มเลยนะคะ เอฟ ซี ซึ่งก็เป็นครั้งแรกที่น้ำพรได้เห็น เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ฟาร์มไก่นะคะถ้าผู้ใดเป็น เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นกับน้ำพรเวลาน้ำพรเฮ็ด คลิปอยู่ด้านนอกจะมีเสียงไก่ขันตลอดเวลา เพราะว่าบ้านน้ำพรอยู่ตรงข้ามกันกับฟาร์มไก่ชนทั้งทิศตะวันออกและทั้งทิศใต้นะคะ ตามน้ำพรไปรับชมพร้อมๆกันว่าการเพาะพันธุ์ลูกไก่ชน ขาย จนกลายเป็นธุรกิจเลี้ยงครอบครัวได้อย่างสบายๆ ตามน้ำพรไปรับชมพร้อมๆกันเลยจ้าพี่น้อง นี่แหละค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักค่ะน้ำพรว่าจะนำเสนอให้ เอฟ ซี ได้รู้จักนะคะ น้ำพรบ่สามารถที่จะเข้าไปใกล้ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าไก่มันจะตื่นนะแหมค่ะ เอฟ ซี อีกหนึ่งอาชีพหนึ่งถ้าเฮาจะมองเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตเข้าให้ดีขึ้นนะคะ อย่างฟาร์มไก่ชนของพ่อนิยมนี่นะคะเลี้ยงเพื่อเป็นเชิงธุรกิจนะคะ ส่งไก่ออกทั่วประเทศนะคะพี่น้อง ไก่ตัวผู้เริ่มต้นที่ราคา สองพันห้าร้อย บาทนะคะ สามารถเลี้ยงครอบครัวเขาได้อยู่ดีกินดีอยู่สบายเลยเด้อค่ะพี่น้อง กล่องนี่นะคะ กล่องที่เจาะรูนี่ก็คือเตรียมที่จะ เอาไก่ชนส่งเลยค่ะ เพราะว่า เพิ่นจะมีรถรับส่งสำหรับสิ่งมีชีวิตเนาะค่ะเนาะการขนการขนย้ายแบบว่าแบบรวดเร็วนะคะ เฮ็ดจั่งใดจั่งจั่งสัตว์จั่งจะปลอดภัยน่ะแหมค่ะ ซึ่งตอนนี้น้ำพรก็กำลังเฝ้าอยู่ว่ารถกำลังจะมารับเอานะคะ เดี๋ยวน้ำพรจะถามเจ้าของฟาร์มเพิ่นเบิ่งนะคะ แต่ตอนนี้ในระหว่างที่รอเดี๋ยวน้ำพรจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าเป็น เป็นที่เพิ่นเอาไก่ออกมาอาบแดด หรือมารับอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ น้ำพรอยากบอก เอฟ ซี ได้ฮู้ว่าฟาร์มไก่ชนพ่อนิยมเนี่ยเป็นฟาร์มไก่เปิดชนิดแบบเปิดนะคะ เอฟ ซี ไม่ได้เลี้ยงแบบปิดคือมันจะปลอดภัยนะคะ ไก่จะบ่มีโรคนะคะ ไก่จะแข็งแรงมากค่ะ ไก่ชน เดี๋ยวตามน้ำพรมาเบิ่งนำกันนะคะ แต่น้ำพรบ่สามารถที่จะเข้าไปใกล้ได้นะคะ เข้าไปใกล้บ่ได้เพราะว่าไก่ไก่จะตกใจนะคะ เอฟ ซี อันนี้ไก่นี่ส่งไปไสคะ
ส่งไปหลายหม่องอยู่ครับ ไป เชียงคานเลยก็มีเด้อ
อันอันกล่องนี่ส่งไปจังหวัดเลยแม่นบ่ค่ะ กล่องนี่ราคาเท่าไหร่คะนี่
เลยนี่เลยนี่สิไปสามกล่อง มันมีไป บ้านสร้างอีกครับเออยูทูบเบอร์ไปทางนี้
การของเดชาใช่ไหม รับรับส่งสิ่งมีชีวิตนั่นบ่ค่ะ
แมนครับผม
อันอันอันเมื่อฮอดภายในมือใดครับ
กล้องไม่ผมอยู่ไหน
ส่งมื้อนี้ฮอดมื้ออื่นแม่นบ่เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตเบิ่งเบิ่งรถที่ขนถ่ายสิ่งมีชีวิตเนาะอ๋อ เป็นรถติดแอร์บ่ค่ะ อ๋อแปลว่าสัตว์สัตว์เลี้ยงเฮานี่ปลอดภัยเนาะถ้าเฮาจะนำส่งแม่นบ่ค่ะ อ๋อนี่ค่ะก็เดชาขนส่งไก่ชนนี่นะคะเอฟ
ยุคนุ่นอีกสองบ่ได้ไปเอา
ซี นี่ค่ะ
ยุคนุ่นอีก
ที่ฟาร์มพอนิยมกำลังจะส่งมื้อนี้ส่งสี่กล่องว่าซั่นไปหลายจังหวัดนะคะเอฟ
หกคนแล้วหกคนแล้ว
ซี ราคาตัวละ สองพันห้าร้อย บาทแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
อ่านี่ตัวละ สองพันห้าร้อย บาทนี่เห็นบ่คะเจ้าของฟาร์มไก่เพิ่นกำลังจะแพ็คลักษณะการส่งไก่นะคะ เอฟ ซี น้ำพรจะมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเพิ่นจะเจาะกล่องค่ะ เจาะกล่องเพราะว่าให้อากาศถ่ายเทมันจะมีมันจะมีอากาศให้ไก่ได้หายใจนะไหมคะ
ที่กล้องอันนั้นมันแห้ง
เอฟ ซี นี่เห็นบ่คะ นี่คือเจ้าหน้าที่ผู้บริการขนส่งเดชาไก่ชนว่าซั่นเพื่อว่าอยากให้เป็นวิทยาทานให้กับคนที่เลี้ยงไก่ชนเฮ็ดจั่งใดเราจั่งจะกลายเป็นธุรกิจได้นะคะ อันนี้ฟาร์มเงินล้านเด้อค่ะ เอฟ ซี ฟาร์มไก่พ่อนิยมนี่ฟาร์มไก่เงินล้านเด้อค่ะ เอฟ ซี
เป็นอาคารนิสา
นี่ค่ะ ขั้นตอนการบรรจุไก่นะคะ เอฟ ซี ขั้น เป็นขั้นตอนของการบรรจุไก่ลงกล่องนะคะ น้ำพรอยากให้ เอฟ ซี ของน้ำพรได้เห็นทุกๆขั้นตอนในการขนถ่ายในการบรรจุ ไก่ชนลงกล่องเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี เนาะเจาะกล่องระบายอากาศค่ะเพราะว่าหยัดไก่ห่อนเจาะหลายๆสี่ทิศเลยนะไหมค่ะ เอฟ ซี เจาะสี่ทิศเลยนะคะ จงไว้แต่ที่อยู่นะไหมคะ เอฟ ซี นี่ค่ะนี่คือลักษณะการเจาะกล่องนะคะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ เนี่ยเขียนตัวหนังสือเรียบร้อยแล้วค่ะอันนี้นี่ค่ะบรรจุลงไปอีกแล้วหนึ่งตัวนะคะ เอฟ ซี มื้อนี้หกตัวนะคะ เอฟ ซี คิดเบิ่งเอาว่าฟาร์มนี่จักหมื่นนะคะเอฟ
อาหารอยู่พุ่นละบาท
ซี ส่งทุกอาทิตย์นะคะ เอฟ ซี นี่เห็นไหมคะนี่ค่ะ เอฟ ซี กล่องนะคะเพิ่นมีกล่องมาให้เลยเด้อค่ะ รับส่งไก่ชนทั่วประเทศว่าซั่นเห็นบ่คะเดชาเดชามีเบอร์โทรสามารถติดต่อเรียบร้อยถ้าหาก เอฟ ซี ผู้ใดเลี้ยงไก่ชนนะคะบ่ฮู้ว่าจะส่งขายแบบใดก็สามารถติดต่อได้เดี๋ยวน้ำพรจะเอาเบอร์โทรของฟาร์มไก่ชนพ่อนิยมทิ้งไว้ท้ายคลิปนะคะให้ เอฟ ซี ได้ได้เป็นวิทยาทานในการที่แบบว่าจะขนส่งไก่ บางคนเลี้ยงไก่หลายแต่บ่ฮู้ว่าจะส่งไสเด้อค่ะ เอฟ ซี และบ่ฮู้ว่า จะมีการขนส่งแบบใดเนี่ยค่ะมีแล้วนะคะบริการขนส่งไก่ชนของ เดชานะคะ เอฟ ซี มีเบอร์โทรเรียบร้อยนะคะถ้าผู้ใดตาดีก็เบิ่งเอานะคะ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวน้ำพรจะแพนกล้องให้เบิ่งนะคะ นี่นี่ก็คือความรู้ใหม่อีกหนึ่งอาชีพนะคะเลี้ยงไก่ยังไงให้กลายเป็นเศรษฐีว่าซั่นนะคะ นี่ค่ะเพิ่นจะมีอุปกรณ์ในการเจาะกล่องเรียบร้อยนะคะมื้อนี้นะคะมีพรีเซนเตอร์เจาะให้เรียบร้อยนะคะของเดชาบริการดีมากเลยเจาะกล่องให้เรียบร้อยค่ะ เอฟ ซี เห็นบ่คะ อากาศถ่ายเทรับรองว่าสัตว์เลี้ยงเราไม่ตายไก่ชนไม่ตายแน่นอนค่ะ เอฟ ซี ในระหว่างในการขนส่งเฮ็ดจั่งใดไก่เฮาจะบ่หิวนะคะจะมีผลไม้คือประเภทแตงกวาค่ะ เอฟ ซี แตงกวาเพราะว่าแตงมันจะ เต็มไปด้วยน้ำได้ค่ะ เอฟ ซี ก็คือจะเป็นน้ำในตัวและอาหารในตัวนะคะ นี่คือความรู้อีกอย่างหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เห็นปะคะ นี่เจ้าของฟาร์มเพิ่นไปซื้อแตงมาไว้แล้วค่ะ เอฟ ซี นี่แหละค่ะ นี่คือเจ้าของไก่ชนฟาร์มไก่ชนพ่อนิยมนะคะเนี่ยกำลังบรรจุกล่องลงอยู่นะคะ เอฟ ซี สนใจสั่งได้นี่กำลังบรรจุอาหารลงไปนะคะ
กินอาหารนี่บ่ต้องไปปรุง ครับ
อาหารก็คือแตงนี่แหละค่ะ เอฟ ซี นี่เห็นปะ กำลังจะเตรียมแพ็คไก่ลงนะคะ ตัวนี้ไปเชียงคานนะสัน นี่ค่ะ เอฟ ซี ตัวสุดท้ายบรรจุเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะนี่นี่แหละค่ะ เอฟ ซี นี่คือขั้นตอนในการส่งไก่นะคะ เพื่อเป็นหลักฐานว่าสั่นเพื่อเป็นหลักฐานในการจัดส่งไก่นี่ก็คือนี่ค่ะเพิ่นจะถ่ายรูปแบบนี้ทุกขั้นตอนในการส่งไก่นะคะ โอเคไปที่เข้าใจ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดจะใช้บริการของเดชานี่คือรูปแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เอฟ ซี เห็นบ่คะเพิ่นผ่าแตง เพื่อว่าจะบรรจุลงไปในกล่องให้ไก่ได้กินนะคะ ไก่จะบ่ได้หิวนะคะ เอฟ ซี ตอนแรกน้ำพรสงสัยอยู่ว่า ไก่จะกินอีหยังในระหว่างการขนถ่ายนี่ค่ะ นี่คือความความหัวใส ของพ่อค้าเนาะค่ะเนาะผ่าแตงแบบสี่ไข่ไก่จิกกินตลอดทางนะคะ ไก่เราก็จะไม่หิวในระหว่างการขนถ่ายเพราะรถติดแอร์นะคะ รถติดแอร์เพราะว่าสิ่งมีชีวิตเราจะได้จะได้จะได้ไอ้ไอ้ บ่ได้บ่ได้ร้อนนะคะ เพราะว่าในระหว่างการเดินทางข้ามจังหวัดเนี่ยค่ะเนาะมันก็หลายร้อยกว่ากิโลเด้อค่ะ บางเส้นทางก็เกือบ เจ็ดแปดร้อยกิโลเด้อค่ะ เอฟ ซี จั่งซั้นนะคะ ในการขนถ่ายเพิ่นก็เป็นรถที่ติดแอร์ นะคะ ไก่ก็ปลอดภัยในระหว่างการเดินทาง เนี่ยที่ที่ปล่อยเนี่ยค่ะเพราะเพราะเพิ่นเลี้ยงไก่เนาะฟาร์มไก่แบบเปิดค่ะ แบบเปิดปล่อย แต่ถ้าตัวไหนที่เพิ่นขุนไว้เพิ่นก็จะจะขังไว้จั่งซี้นะคะกักบริเวณยามมื้อเช้าเพิ่นก็จะอาบน้ำให้เด้อค่ะ เอฟ ซี ตอนเช้านะคะ อาบน้ำสมุนไพรให้นะคะ แล้วก็พาออกกำลังกายพาไก่ออกกำลังกายจั่งซั้นจั่งสามารถมั่นใจว่าฟาร์มไก่ชนพ่อนิยมเป็นฟาร์มไก่ที่แข็งแรงบ่มีโรคนะคะบ่อ่อนแอนะคะบ่ขาอ่อนนำว่าซั้นปีกบ่ตกนำกาดบ่ตกนำว่าซั้นเป็นจั่งใดล่ะคะ เอฟ ซี จ๋า น้ำพรได้พามาชมนะคะฟาร์มไก่ชนพ่อนิยมนะคะ ถ้าหาก เอฟ ซี ถูกอกถูกใจ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังแรงใจในการสร้างสรรค์คลิปใหม่ของน้ำพรเนี่ยนะคะ ฝากในเด้อจ้า เอฟ ซี จ๋าฝากอย่าลืมกดกระดิ่งเพราะว่าท่านจะบ่ได้พลาดในการรับชมการแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่นะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ น้ำพรขออำลา เอฟ ซี ไปเพียงแค่นี้ก่อน อี พี หน้าอาจังมาพบมาพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีจ้าสำบายดีค่ะ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกผู้ทุกคน อยู่ดีมีแฮงกันสุขุสุขคนกันเด้อจ้า